ช่วงเคาะสกอร์วันนี้ค่ะ วันนี้มีบอลพรีเมียร์ลีกเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ สเปอร์เปิดบ้าน รับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนั่นเองนะ ต้องบอกเลยว่าผลงานสเปอร์ก่อนเบรกทีมชาตินะคะ ถือว่าดีขึ้นนะ ชนะมา 2 นัดติดต่อกันเลยนะคะ รั้งอันดับ 5 ของตารางคะแนน ยังมีลุ้นโควต้า UCL อยู่เลยนะคะ สภาพทีมเนี่ยจะไม่มีทากันก้า สคริปเซเซยงนะที่บาดเจ็บทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงต้องเช็คฟิตเดวิดอีกคนหนึ่งด้วยนะ คาดว่าสเปอร์นะคะน่าจะมาแผน 3-4-3 ตามถนัดของคอนเต้เลย ตัวรุกนะคะน่าจะเป็นเคนซนแล้วก็คูลูเซฟสกี้นั่นเอง ส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลนะคะมีช่วงฟอร์มดีอยู่นะ แต่ว่า2นัดหลังสุดเนี่ยดันพลาดท่านะคะ แพ้มาสภาพทีมเนี่ยนัดนี้เนี่ยขาดเยอะทั้งวิลสันทริปเปียนะคะที่บาดเจ็บ รวมถึงต้องรอเช็คฟิตดูบาฟกาซา แล้วก็เฟอร์นันเดสด้วยนะคะ คาดว่านิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะมาเน้นรัดกลุ่มไว้ก่อนนะเป็นหลัก แล้วก็ฝากความหวังไว้ที่ตัวรุกนะคะ อย่างแซงแม็กซิแมงนะกับคริสวูดนั่นเองเคาะสกอร์คู่นี้นะคะถ้าให้เอิญมองเกมนี้เนี่ยมองว่าสเปอร์เนี่ยข่มนิดๆอยู่เหมือนกันนะด้วยผลงานในตอนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนัดนี้สเปอร์เล่นในบ้านของตัวเองด้วยน่าจะมีความมั่นใจแบบเต็มที่เลย อีกทั้งยังต้องการ 3 แต้มเนาะเพื่อที่จะลุ้นโควต้า UCL เช่นเดียวกัน ก็มองว่าสเปอร์นัดนี้ดูจะได้เปรียบกว่านิวคาสเซิลแต่ว่าก็ประมาทคู่แข่งอย่างนิวคาสเซิลไม่ได้ค่ะ มองว่าเกมนี้สเปอร์ชนะนิวคาสเซิลได้2-1 ค่ะ